สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ คืนพาไปวอล์กกิ้ง แต่ก็บ่โอเคดอก ฝรั่งบ่ค่อยมี เงียบ แต่มื้อนี้ผ้าก็น้อย ซักผ้าตากแล้ว เสร็จภารกิจทางนั้นแล้ว มื้อนี้จากร้านซักรีดว่าง พี่น้อง ก็เลยออกมา พามาชมทะเล มื้อนี้น่ะ พามาถ่ายทะเล พามาเบิ่งทะเล งามบ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ มีเรือเด้ เรือเขาสิก่อสร้าง เขาสิก่อสร้างอันชายทะเลออกมาแบบว่าให้มันยื่นออกมาไกลๆ เขาก็สิอันเฮ็ดออกมาปรับสภาพพื้นออกมาให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแบบสบายๆ บ่ต้องลำบากแบบนั่งเดินทางแบบโน่นนี่นั่นแบบสะดวกนะจ้าพี่น้อง นี่ก็โรงแรม โรงแรมงามงามพี่น้อง ใหญ่พร้อม จักโรงแรมอิหยังดอก ข้าก็บ่รู้คือกันเนี่ย ติดอยู่ชายทะเลนี่ล่ะจ้า งามคัก ก็เลยพามาเบิ่ง อันชายสะอาดสะอาด น่าเที่ยวอยู่เด้พี่น้อง น่าเที่ยวอยู่ บ่ค่อยมีคนหลายดอก โอเคเลยแหละ บ่พลุกพล่าน ถ้าสิมานั่งเล่นนอนเล่นก็เงียบดีจ้า เงียบดีพี่น้องเอ้ย พื้นทะเลงามแฮงบ่ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ โอ้ย จะมันงามเนาะ งาม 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 เป็นตาเล่นเด้ เป็นตาเล่นดีอยู่น้ำน่ะ เห็นบ่ ทะเลน่ะงามคัก โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้พามาทะเล ว่างอะ บ่มีงานซักผ้า มีอยู่สองเจ้านี่หน่อยหนึ่ง ซักตากไว้แล้ว มื้อแลงก็สิกลับไปรีดจ้า มื้อนี้ก็เลยพากันออกมาเล่น มาอันยูทูบ มาไลฟ์สด มาไลฟ์อันถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ว่ามันงาม โอ้ย น้ำไหลขึ้นมาเทิงจ้า โอ้ย คลื่นแรง เห็นบ่จ้าพี่น้อง งามบ่ นี่ล่ะก็สิพามาอั่นเบิ่งทะเลมื้อนี้นั่น จักครึ่งชั่วโมงก็สิกลับแล้วล่ะจ้า บ่โดนดอก เพราะว่ามาเบิ่งมาหยังซี้ล่ะ โอ้ย เห็นโรงแรมบ่ โห สูงมาก โรงแรมสูงค่ะ แล้วก็สวย ติดชายทะเล เห็นบ่จ้า อันนี้ก็น้องสาวที่มานำกัน มานำกัน พากันมาเที่ยวทะเลมื้อนี้แป๊บนึง แล้วก็กลับแล้วจ้า แต่ว่าก็แดดร้อนมากเลย ร้อนมาก สวยไหม นู่นเขามีหอคอยด้วยนะ <laughs> มีหอคอยด้วยเห็นไหม เห็นหอคอยไหมคะ <laughs> สวยไหมคะ เห็นไหม มีหอคอยด้วย เห็นบ่ น้ำทะเลมื้อนี้พามาเที่ยวทะเลเต็มที่เลยมื้อนี้อ้าวพี่น้องไผอยากเบิ่งไผอยากสำรวจ เบิ่งได้เลยจ้า ผู้ใดชอบใจ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จันนำแน่เด้อจันลงกำลังเฮ็ด YouTube ใหม่มือสมัครเล่นค่ะมือสมัครเล่น ก็เลยลองทำดู เผื่อจะ มีเพื่อนๆเข้ามาสนใจชอบดูโน่นนี่นั่นเวลาจันพาไปดูตรงโน้นตรงนี้จันก็จะพยายามเฮ็ด พาไปเบิ่งหม่องหันหม่องนี้หลายๆหม่องอะจ้า สิพาไปเบิ่งหม่องหันแหน่หม่องนี้แหน่ แต่จะมีเวลาดอกถ้าบ่มีเวลาก็สิอยู่แต่ร้านซักผ้านั่นล่ะจ้า ก็สิพามาเบิ่งโอ้สิพาไปเบิ่งฝรั่งอาบแดดเด้อพี่น้อง เขาเจ้านอนตากแดดคือจั่งบ่ร้อนนี่ล่ะ ป๊าดโธ่ แต่เฮาน่ะย่างน้อยๆก็ร้อนสิตายเบิ่งเขาเจ้านอนอาบแดดแหม เบิ่งแหน่พี่น้อง สิพา
รูอะไรอะยาย
จ๋า
รูอะไรอะ
อุ๊ย พี่น้องรู้บ่ว่ารูอิหยังนี่
<laughs> รูปู
รูปูเหรอ
รูปูหรือรูอะไร
โอ้ยรูอะไรทำไมรูใหญ่จัง เห็นบ่ พี่น้องสิพาไปเบิ่งฝรั่งอาบแดดอย่าปากเด้ออย่าปากเด้อสิพาไปเบิ่งเพิ่นกำลังนอนอยู่ เพิ่นกำลังนอนอาบแดดอยู่จ้ะ โอ้ย งามบ่จ้า คันงามก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อคันถูกใจก็ได้
นี่คือเสียงคลื่นของทะเลนะคะ
ใช่ เออเสียงคลื่นดังสุสาดสุสาด <laughs> เสียงคลื่นซัดสาด พัดหาแผ่นทรายโอ้ยเนาะ
อะไรเนาะ
เห็นบ่จ้า ร้องเพลงให้ฟังนำพร้อมเด้ คันเขามาชมมันก็สิได้ฟังเสียงเพลงไปนำพร้อม เฮ้ยถึงแล้วเห็นบ่จ้าเห็นบ่ฝรั่งอาบแดด
น่าจะมีหอยเสียบเยอะกว่ายาย
พี่น้องเห็นบ่จ้าเพิ่นนอนอาบแดด อันบ้านเฮาน่ะย้านแดดเด้จ้า
น่า น่าจะมีหอยเสียบเยอะว่ะมันเห็นเปลือกมัน
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเพิ่นนอนอาบแดดเบิ่งแหน่เบิ่ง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 บ้านเฮาแล้วย้านแดดเขาเจ้าละนอนอาบแดดพะนะ ก็เบิ่งแหน่ตัวน่ะเห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่จ้าพี่น้อง โอเคบ่ค่ะ คลื่นสวย โอ้คลื่นแรงค่ะคลื่นแรง คลื่นแรงเด้อจ้าเด้อ คลื่นแรง เขาเจ้าฮ้อนบ่เขาเจ้าฮ้อนบ่เป็นเด้ เขาเจ้าบ่ร้อนเด้เขาเจ้านอนอาบแดดเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ฮ้อนเด้นั่นฝรั่งเขาเจ้ามักตั่ว เขาเจ้ามักอาบแดดเห็นบ่ เห็นบ่จ้า เขาเจ้ามักอาบแดดเด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ See you ทุกคน yeah โอเค สวัสดีค่ะ น้องเอ้ย มีหมานำ เห็นหมาบ่ หมาก็นอนอยู่หันเห็นบ่พี่น้อง มีฮอดหมา แล้วล่ะหมา อ้าว โอ้ย
หมา
หมานอน
หมามาเอานม
หมาต้องการนอนพักผ่อนอยู่ลูก มันเย็นดีเหรอ โอ้โห มองหน้าด้วย แน่ เห็นบ่จ้า วิวทะเลงามบ่ สวยใช่ไหม โอเค สวยแล้วสิ เห็นบ่จ้า มีโขดหินอยู่ตรงนี้นำเด้ ตรงนี้ก็มีโขดหิน โอ้ เป็นตานั่งเล่นจ้า เป็นตานั่งเล่น งามบ่ โอ้โห พี่น้องเบิ่งทางพุ่นเห็นบ่พุ่น พู้น มันสิเป็นเกาะ เกาะอยู่กลางทะเลพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ซูมให้เบิ่ง เห็นบ่จ้า เห็นบ่ โอ้ มีเกาะกลางทะเล มีเรือ เรือเขาเอามาทำไอ้เนี่ย ทำอันชายหาด ก็มาก่อสร้างชายหาดให้นักท่องเที่ยวเขาอัน มาเที่ยวแบบสบายสบาย นี่ก็พามาตรงเกาะหินนี่ เห็นบ่ โขดหินริมหาด งามเด้ โขดหินริมหาดพี่น้อง สวยงามมาก ก็มีคนมาตกปลานำพร้อม เขาเจ้าตกปลากันเห็นบ่จ้า เขาเจ้ามาตกปลากันอยู่นี่ เขาเจ้ายืนตกปลากัน ได้อยู่บ่น้อ ได้บ่ เขาเจ้ายืนตกปลากัน นี่ก็ร่มรื่นดีจ้า ร่มรื่นเย็นเย็น เป็นตานั่งพักผ่อนดีอยู่ มีต้นไม้ เป็นตาเย็นสบายจ้า ตรงนี้ เป็นตาเย็น ตาสบายดีอยู่ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งว่าเพิ่นตกปลาได้บ่เด้อ ไปเบิ่งก่อนเด้อว่าเพิ่นตกปลาได้กันบ่ เขาเจ้ามาตกปลาอีหยังอยู่นี่ เห็นบ่จ้า โขดหิน น้ำมัน น้ำลงบ่นี่ สงสัยน้ำลงพี่น้อง มีโขดหินโผล่ขึ้นมา อุ้ย หินตก โอ้ย เขาเจ้าตกปลาอีหยังกัน โอ้ย งามบ่จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ มันมีโขดหิน เห็นบ่ โขดหิน สวยเขาเจ้าตกปลากันเห็นบ่ เขาเจ้ายืนตกปลากันอยู่นี่ เจ้ายืนตกปลากัน โอ้ คลื่นแรง งามจ้ะพี่น้องงามหลาย สบายสบายถ้ามาเที่ยว พัทยาก็มาเล่นเด้อผู้ใดอยากมาเที่ยวพัทยาก็มาเด้อจ้ามาหาเล่นน้ำทะเลก็งามดี อยู่จอมเทียนเด้นี่ออกมาจอมเทียน ก็โอเคอยู่ งามดีอยู่ เดี๋ยวพาเขาห่มกันเด้อจ้ามันร้อนแดดมันบ่แม่นฝรั่งเด้นี่อาบแดดบ่ได้คือหมู่เด้นี่ ถูกแดดหน่อยๆก็ร้อนคักแน่แล้วจ้าพี่น้อง ร้อนแล้ว เพิ่นน่ะน้องเพิ่นนั่งอันถ่ายรูปอยู่ร่มไม้กันเพ้อเจ้ออยู่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า นั่งรอใครเหรอคะ
นั่งชมวิวค่ะ
อ๋อนั่งชมวิวเหรอคะ
วิวกำลังสวย
อ๋อวิวกำลังสวยใช่ไหมเย็นสบายไหมคะ
เย็นสบายดีค่ะ
อ๋อเย็นสบายใช่ไหมนั่งด้วยนะคะ
แล้วคุณมาทำอะไรคะ
อ๋อฉันมา YouTube วิทะเลให้เพื่อนๆดูอะค่ะ
เหรอ มีคนติดตามเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะไม่ค่อยมีใครรู้จักค่ะ แต่ถ้าใครอยากรู้จักก็ แชทเข้ามา กดไลค์กดแชร์เข้ามาก็ได้นะคะเพื่อนๆ เปิดรับจ้า
ทำมานานหรือยังคะ
ไม่ค่ะยังไม่ถึง เดือนเลยค่ะได้แค่15 วันเองค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก็มีเพื่อนติดตามเยอะ
ใช่ไหมคะ ขอให้มีเพื่อนติดตามนะคะ จะได้ขยันทำค่ะถ้าไม่มีเพื่อนก็เหงาอย่างนี้ค่ะหงอย
ๆเขาตกปลาได้ปลาไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ปลาค่ะเขามาตบแต่ยังไม่ได้เลย โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน
เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆอะ
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ